All Member สุขรัวๆแลกลุ้นฟินๆ ใช้คะแนนเลือกลุ้นรางวัลผ่าน7 App
คุณผู้ชมคะไปติดตามความเคลื่อนไหวในต่างประเทศนะคะสำหรับสถานการณ์อิสราเอลฮามาสที่ยังคงยืดเยื้อต่อเนื่องค่ะสหรัฐเปิดเผยนะคะว่าทางอิสราเอลยังคงโจมตีกลุ่มฮามาสค่ะซึ่งจะมีการพุ่งเป้ามากยิ่งขึ้นนะคะขณะเดียวกันค่ะก็มีการเตือนอิสราเอลนะคะว่า ควรจะ ไม่ควรที่จะเข้าไปควบคุมฉนวนกาซาในระยะยาวในฝั่งของอิสราเอลเองค่ะมีการแถลงเสียใจสำหรับความผิดพลาดครั้งใหญ่ในการบุกปฏิบัติการภาคพื้นในฉนวนกาซาทางตอนเหนือส่งผลให้ตัวประกันเสียชีวิต3คนค่ะ โดยกองทัพอิสราเอลแถลงยอมรับความผิดพลาดครั้งใหญ่นำไปสู่การเสียชีวิตของตัวประกัน3รายระหว่างปฏิบัติการบุกภาคพื้นดินในเขตเชจาเอียทางตอนเหนือของฉนวนกาซาทหารอิสราเอลได้สำคัญผิดคิดว่าตัวประกัน3รายที่ถูกกลุ่มฮามาสจับลักพาตัวไปตั้งแต่7ตุลาคมเป็นภัยคุกคามจึงได้ยิงเข้าใส่ทำให้ตัวประกันทั้ง3รายเสียชีวิตทั้งหมด กองทัพอิสราเอลรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดและจะเรียนรู้จากบทเรียนในครั้งนี้ กองทัพเป็นผู้รับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและกำลังสอบสวนให้กระจ่างชัดค่ะ ด้านเจ็ค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอยู่ระหว่างการเดินสายในตะวันออกกลางระบุว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ที่จะตามล่ากลุ่มฮามาสโดยต้องคำนึงถึงกฎหมายระหว่างประเทศตลอดจนประเด็นของศักดิ์ศรีชาวปาเลสไตน์ เขายังกล่าวว่าไม่เหมาะสมที่อิสราเอลจะครอบครองฉนวนกาซาในระยะยาวเพราะในท้ายที่สุดการควบคุมกาซาการบริหารจัดการและความมั่นคงของกาซาต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่ชาวปาเลสไตน์ ซาลาแวนเปิดเผยด้วยนะคะว่าระยะใหม่ของสงครามนั้นจะพุ่งเป้าไปที่แกนนำกลุ่มฮามาสมีการหารือกับอิสราเอลเรื่องการปรับเข้าสู่ปฏิบัติการทางทหารที่เข้มข้นน้อยลงสหรัฐและอิสราเอลเชื่อว่าสงครามจะดำเนินต่อไปอีกหลายเดือนแต่ก็มีการหารืออย่างเข้มข้นเกี่ยวกับอนาคตของสงครามและสถานการณ์หลังสงคราม มีความเคลื่อนไหวจากทางองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ค่ะที่มีการแถลงที่นครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์ตอบรับการเปิดด่านเคเรมชาลอมเข้าสู่ฉนวนกาซาเน้นย้ำว่ายังมีภารกิจอีกมากมายที่ต้องทำเพื่อสร้างหลักประกันว่าสิ่งของช่วยเหลือทางการแพทย์ที่จำเป็นจะเข้าถึงโรงพยาบาลที่ต้องการใช้อย่างเร่งด่วนได้โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนเหนือในฉนวนกาซา ก่อนหน้านี้อิสราเอลอนุมัติการขนส่งสิ่งของช่วยเหลือเข้าสู่ฉนวนกาซาผ่านทางด่านเคเรมชาลอมเพื่ออนุญาตให้รถบรรทุกสิ่งของช่วยเหลือเข้าฉนวนกาซาได้วันละ200คัน ตามที่ได้ตกลงกันไว้กับกลุ่มฮามาสตามข้อตกลงหยุดยิงเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเช้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 ค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ